วันนี้มีพัสดุมา น้องเหมียวรอรับไว้ให้หลวงปู่อีกแล้ว <laughs> พัสดุมาส่งถึงยังหลวงปู่อุกฤษ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ เป็นข้าวสาร ข้าวสารเนาะครับ เป็นข้าวสาร ซึ่งส่งมาจากคุณโยม สวนิช วิริยะศิริกุลครับ ซึ่งแต่ก่อนแต่เดิมนั้นไม่ได้ระบุชื่อ ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ตอนนี้คุณโยมได้โทรมาแจ้งไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นว่าเป็นพัสดุส่งมาจากคุณโยมเองเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมสวนิช วิริยะศิริกุล พร้อมครอบครัวญาติมิตร พบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ซึ่งคุณโยมได้ส่งมาให้น้องๆ เหมียว ส่งมาถึงยังหลวงปู่ทุกๆ ระยะเนาะ ซึ่งข้าวสารนั้นก็เป็นความจำเป็น เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหน้าฝนเนาะ หลวงปู่ก็ไม่ค่อยได้ ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ออกบิณฑบาต ก็ต้องหุงข้าวนี่แหละเนาะ หุงข้าวแล้วก็มาคลุกกับอาหารเปียกให้น้องเหมียวได้กินกันนะ ส่วนหลวงปู่นั้นก็ฉันข้าวกับน้ำพริกน้ำผักอะไรก็ได้เนาะ แต่น้องเหมียวกินไม่ได้ น้องเหมียวต้องกินข้าวกับอาหารเนาะ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ซึ่งคุณโยมก็ได้ส่งมาให้น้องเหมียวอยู่ทุกๆ ระยะนะ ก็ส่งมาหลายรอบหลายครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ก็ได้ส่งมาอีกครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ครับ ก็น้องเหมียวพ่อรอรับไว้ให้เนาะ เป็นข้าวสารลูกนะ ข้าวสารก็ยังกินไม่ได้ เราจะรอช่วงเย็น ผมจะหุงให้นะลูกนะ ตอนนี้ก็ให้ดูการสร้างกุฏิหลวงปู่เนาะ หลวงปู่รู้ว่าตรงนี้ยังไม่เรียบร้อย ก็ดูในสภาพที่ไม่เรียบร้อยนี่เนาะ เพราะอันนี้เป็นสภาพที่เป็นปัจจุบันนี้ ก็หลวงปู่ก็นอนตรงนี้แหละ น้องเหมียวก็นอนอยู่ตรงเนี้ยเนาะ นอนอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ กลางค่ำกลางคืนก็นอนอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฝนตกมาก็เปียก ก็สาดก็เปียก เพราะไม่มีอะไรบัง มีหลังคาบัง แต่ถ้าสาดมาก็เปียกเหมือนกันนะครับ มันมีพื้นที่อยู่เท่านี้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวนี้จุดนี้กำลังดำเนินการก่อสร้าง ยังไม่แล้วเสร็จเนาะ ไม่แล้วเสร็จ แล้วบนศาลาก็เหมือนกันครับ ก็โล่งๆ เหมือนกัน โล่งๆ เหมือนกันทุกๆ อาคารโล่งเหมือนกันหมดเลยครับ เป็นเช่นนี้เนาะ ครับ ก็ถ่ายให้ดูความคืบหน้าในการดำเนินการก่อสร้างกุฏิ ถ้าแล้วเสร็จก็คงจะเรียบร้อยดี ก็จะอยู่ในเราอยู่แล้วปลอดภัย ป้องกันอะไรได้หลายอย่างนะ พื้นที่อย่างนี้ก็กว้างพอสมควรเนาะ 4 คูณ 5 เมตร 4 คูณ 5 เมตรนะ ด้านนี้ 5 เมตร ด้านยาว 5 เมตร ด้านกว้าง 4 เมตร ก็ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เรียบร้อยก็ให้ดูก่อน ก็มีห้องน้ำห้องนอนในตัวพร้อมเลยนะ ห้องน้ำก็ยังไม่เรียบร้อยครับ ก็ให้ดูตรงนี้ไปเนาะ ครับ ก็ทำอยู่ทุกวันครับ ทำทุกวัน ก็หลังคาด้วย ทำอะไรด้วยเนาะ ครับ ยังไม่ได้เสร็จก็ขออนุโมทนากับทุกๆ ท่านที่ได้ร่วมบุญมาในครั้งนี้ ร่วมบุญมาในการซ่อมและสร้างกุฏิหลวงปู่ สถานที่ที่อยู่ของหลวงปู่และน้องเหมียว ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอำนวยชัยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ